สมาธิเล็กน้อย นั่นก็หมายความว่าเราสามารถรู้ลมเข้ารู้ลมออกได้บ้าง ถ้ารู้ภาวนาด้วยไม่นานนัก ในเวลาสัก1 นาทีหรือ2 นาทีจิตก็เริ่มซ่าน มีเรื่องอื่นเข้ามาแทรก รู้ตัวเราก็เริ่มใหม่ รู้ลมหายใจเข้าออกใหม่ภาวนาใหม่ มันก็สามารถจะทรงตัวได้ไม่นานไม่ช้านักก็เริ่มมีลมอื่นเข้ามาแทรก อย่างนี้ท่านเรียกว่าขณิกสมาธิ ถ้าคนที่มีสมาธิในขั้นขณิกสมาธิ จะถือว่าไม่ได้บุญนะไม่ได้ เพราะสมาธิเป็นกรรมฐานเป็นการปฏิบัติในศาสนา มีอานิสงส์สูงสุด มีแค่อารมณ์ขณิกสมาธิที่ทำได้ ถ้าตายจากความเป็นคน สามารถจะเป็นภูมิเทวดาก็ได้เป็นลูกเทวดาก็ได้ ยังเป็นได้อยู่ แต่ถ้าบังเอิญเวลาจะตาย จิตใจของท่านเริ่มมีความมั่นคงในอารมณ์โดยเฉพาะนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดี นึกถึงพระธรรมก็ดีนึกถึงพระสงฆ์ก็ดีนึกถึงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามที่เป็นบุญเป็นกุศล ถ้าจิตปักเฉพาะอารมณ์นั้นท่านถือเป็นฌาน ถ้าตายเวลานั้นก็ถือว่าตายแล้วเป็นพรหม ที่จะเป็นนึกว่าขณิกสมาธิเป็นสมาธิที่ไม่มีผลไม่ใช่ไม่ได้ต้องถือมีผลมาก วันนี้ได้เท่านี้เราก็เลิก สิ่งที่ได้แล้วก็ทรงตัวอยู่ พรุ่งนี้ทำต่อใหม่ ทำใหม่ได้สัก 2-3 นาทีมันก็สั้นคงไม่อยู่แล้วก็เลิก ไอ้ได้ที่ได้ใหม่ก็มาสะสมของเดิม